วันนี้ก็มาเยี่ยม เขาโพ waterpark and Resort ค่าบริการเด็กก็ 30 ผู้ใหญ่ก็ 50 มาเปิดให้บริการทุกวันนะฮะ นี่ก็เป็นสวนน้ำเขาโพแอนด์รีสอร์ท <coughs> ตรงนี้ก็เป็นที่ ท่องเที่ยวเป็นสวนเล่นของเด็ก มีสวนน้ำอาบน้ำมีห้องอาหารมีร้านอาหารแล้วก็มีห้องพักมีโรงแรม ห้องพักอย่างดีอันนี้ก็เป็นที่จอดรถอย่างดี อันนี้ก็ได้มาที่เขาโพ <coughs> waterpark นี่ก็เป็นที่อาบน้ำของเด็กแล้วก็เป็นที่ รีสอร์ทที่พักผ่อนหย่อนกายพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้ก็ได้มากับพระคุณอาจารย์พระครูภาวนาจันทคุณ ได้มาเยี่ยมมาชมมาดูสถานที่ อันสวยงาม ของเขาโพแห่งนี้เป็นที่เด็กเล่นเด็กอะไรก็ สะดวกสบายนี่เราก็เข้าไปดูในข้างใน อันนี้ก็เป็นสระ <coughs> เป็นสระว่ายน้ำ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำ ทำสวยงามด้วยน่าอาบน้ำมาก ไม่มีคนอยู่นะ <coughs> ข้อบังคับของ สระ น้ำแห่งนี้ก็คือผู้ลงเล่นน้ำต้อง สวม ใส่ชูชีพมาห้องน้ำอาหารลงในสระห้ามนำอาหารลงในสระ ห้ามทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูล ห้ามนำเด็กอายุ 12 ปีลงเล่นน้ำตามลำพัง ห้ามสวมใส่ของมีค่าลงเล่นน้ำ เพื่อป้องกัน การสูญหาย <coughs> นี่ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนกายพักผ่อนหย่อนใจ นี่ก็เป็นหุ่น ญี่ปุ่น <coughs> นี่ก็เป็นสวนน้ำ สวนเด็กเล่น สวนพักผ่อนหย่อนใจควรพักผ่อนหย่อนใจ ของเด็กๆวันเสาร์อาทิตย์เด็กๆก็จะมาเล่น น้ำณสถาน ที่แห่งนี้ นี่ก็มี ของที่ระลึกภาพถ่าย แล้วก็ถ่ายของที่ระลึก ได้ นี่ถ่ายรูปได้อะ
สองคนเหรอ
ให้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปมา
ไม่เอาเลยไปเถอะ
ถ่ายรูปได้
แล้วของละทำงานแล้วเย็นแล้ว ตัวกลับบ้านละ
เนี่ยถ่ายรูปได้เนี่ย
กลับบ้านแล้ว
ถ่ายรูปเทียลึกได้ นี่ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ถ่ายรูปได้เนี่ย
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปเทียลึก ถ่ายรูปเทียลึกได้